ออกปกติมันก็ออกดีนะ อย่างต้นนี้นะครับ อันนี้เข้ามีดที่3นะครับ ก็ไหลปกติก็กรีดเวลาเดิมนี่แหละฮะ ไหลไม่ลงร่องนะครับลูกนี้ อันนี้หน้าสูงแล้วฮะ อันนี้เพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิดได้มีดเดียว เพิ่งได้กรีดมีดเดียวไม่ใช่เพิ่งเปิดนะครับพูดถึงเปิดมาได้สักระยะแล้วนะฮะประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะ แต่ได้เพิ่งได้กรีดอีกมีดหนึ่งระยะเวลาห่างกันเยอะนานมากนะครับ ก็เวลาเดิมนี่แหละฮะถ้าไม่กรีดเวลานี้ก็คงไม่ได้กรีดนะครับช่วงหน้าฝน ก็ถือว่าเป็นการ ตอบคำถามเพื่อนๆนะครับที่อยู่ทางประเทศ เพื่อนบ้านนะครับ กรีดได้นะครับ กรีดได้ ถ้าอุณหภูมิไม่ร้อนจัดนะครับ หรือลมไม่มีมากนะครับแต่ถ้าลม ซึ่งมันเป็นอุปสรรคนะมากเลยทีเดียวนะครับทั้งลมทั้งอากาศร้อนเนี่ยคืออุปสรรคทำให้การไหลของน้ำยางเนี่ยหยุดไวแต่ถ้าอากาศประมาณนี้นะครับคือไม่ร้อนมาก ไม่มีลม กรีดได้นะบ่าวโรจน์ก็สามารถ ให้ผลผลิตได้เกือบเท่ากับเวลาปกติด้วยซ้ำนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับวันนี้พบกับบ่าวโรจน์ในช่วงบ่าย 3:30 นนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ กรีด ไม่ได้เต็มที่นะครับเนื่องจาก ฝนก็มานะครับ วันนี้กลางวันนะ ต้นแห้งเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่น่าจะมีฝนในช่วงนี้นะครับบ่าย 3:30 น บ่าวโรจน์ก็เลยเข้ามากรีดในช่วงนี้ ประกอบกับ มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับสอบถามมาว่าอยู่ที่ ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ถามมานะครับว่ากรีดยางช่วงนี้ได้ไหมเพราะว่ากลางคืน ที่ ประเทศเขาเนี่ย ฝนตกตลอด ถามว่าถ้าพูดตาม หลักตามอะไรเขาแล้วเนี่ย มันก็ สัดส่วนของให้การให้ผลผลิตมันก็ลดลงอ่ะฮะ แต่ว่าถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะฮะ เนี่ยบ่าวโรจน์กรีดอยู่นะฮะนะตอนนี้การไหลก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เข้ามีดที่สองนะครับ มีดที่สองนะครับ ยางนี้1,600นะครับ ก็ถือว่า ออกดีไหมก็ พอประมาณครับพอประมาณนะครับ ไม่ถึงกับล้นทะลัก นะครับ สองมีด ก็คือ6มีดก็เต็มถ้วย1,500 ซีซีนะฮะ6มีดเต็มพอดีนะครับ แต่ไม่ได้เป็นลูกบอลนะฮะ สำหรับต้นนี้นะสำหรับต้นนี้นะครับ ถามว่ากรีดได้ไหม กรีดนะกรีดได้นะฮะแต่ว่าท่านต้อง เข้าใจว่าสัดส่วน ของผลผลิตนั้น ก็จะ ได้ ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วน่ะช่วงน้ำยางออก ก็เท่าที่มาตรฐานที่เขา ชี้วัดเป็นตัวมาตรฐานเลยก็คือประมาณนู่นแหละฮะ ช่วง กลางดึก จริงๆช่วงหัวค่ำ ก็ได้นะฮะ6 โมงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม3 ทุ่มอะไรพวกนี้ก็ได้ แล้วก็ไปตี 2ตี 3ตี 4ตี 5 6 โมง 7 โมงอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ว่าบ่าย3เนี่ยมันก็ ทำให้ผลผลิตที่จะได้ก็ลดลงตามสัดส่วนแน่นอนนะครับ ถามว่ากรีดได้ไหมมันก็กรีดได้ตลอดนะฮะทุกเวลา นะครับ วันนี้บ่าวโรจน์ก็ เริ่มเข้ากรีดนะครับ ใน ช่วงบ่าย2บ่าย3 โมงครึ่งตอนนี้ บ่าย3 โมงจะบ่าย4 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกรีดต่อก่อนนะครับ การไหลก็ แต่การไหลในปกตินะครับ ก็คือแตะปุ๊บก็ไหลปั๊บเลยนะฮะ แต่ว่า ระยะเวลานะครับ ในการไหลมันก็จะ ไม่นานเท่ากับเวลาปกตินะครับ แต่ว่าถามว่าทำไมต้องกรีดล่ะ ก็ในเมื่อได้ไม่เยอะ ได้ไม่เท่าเดิม มันจำเป็นนะฮะ ถ้าถามว่า ชีวิต อาชีพชาวสวนยางพาราเนี่ย ถ้าเราจะไปรอโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนะฮะหน้าอื่นๆก็ไม่มีปัญหานะฮะ หน้าฝน แทบจะไม่มีโอกาสได้กรีดถ้าพายุเข้าหรือฝนตกต่อเนื่องนะครับ ก็จะหยุดยาวๆบางสวนอย่างบ่าวโรจน์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะทั้งอาทิตย์นะครับเลยอาทิตย์ด้วยไม่ได้กรีดเลย เท่ากับมาเปิดใหม่นะครับ ก็ ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นนะฮะ หลายท่านก็ ให้ความคิดเห็นว่าอย่ากรีดเลยมันเสียหน้ายาง หน้ายางบ่าวโรจน์ไม่เสียนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้กรีดหนามากนะครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยได้กรีดแค่4 มีดใช่ไหมฮะ มันก็ กินไม่ถึง ประมาณไม่ถึงเซนด้วยนะครับไม่ถึงเซนด้วยนะครับ ฉะนั้น เราต้องเลือก ปากท้องนะครับกับ อะไรต่างๆที่จะมีเหตุผลมาคัดค้านการกรีดนะครับบ่าวโรจน์มองว่ากรีดได้ปกตินะครับ ถ้าในช่วงหน้าฝนนะครับแต่ถ้าหน้าอื่นๆก็ไม่มีปัญหาเราก็เลือกเวลาที่เหมาะสม เวลาที่ทำให้น้ำยางออกดีเราก็กรีดเวลานั้นนะครับ คือ ผลงานเมื่อวานนี้นะครับที่กรีดไว้บ่าย 3:30 นะครับ ก็ รีบมาหยอดกดเพราะว่า เสียงฟ้า มาแต่ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วครับฟ้าร้องมืดมาหมดละ ขณะนี้เวลา ตี 4:50 น.นะครับ ก็ ตี 5แล้วเนาะ ก็เริ่มจะสว่างแล้ว อันนี้คือผลงาน เมื่อวานนี้นะครับมีดที่3นะฮะ นี่มีดที่3เต็มถ้วยพอดีเลยนะฮะ อันนี้อาจจะมีส่วน หน้าต่ำนะครับก็เลยได้ปริมาณเยอะแต่จริงๆก็ ถ้ากรีดแต่วัน ผลผลิตที่ได้ก็จะลดลง นิดหน่อยนะครับลดลงบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่า ลดลงแบบมากมายอะไรนะฮะก็คือ อย่างปกติต้นนี้ มีดหนึ่งก็เกือบครึ่งถ้วย มีดที่2ก็เกือบเลยครึ่งถ้วยมา นี่มีด3นะครับก็ เต็มพอดีนะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นครับ ส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะเป็นหน้าต่ำหมด หน้าต่ำหมดเลยนะฮะ ก็ปริมาณก็จะได้ ออกดีหน่อยนะครับ กรีดบ่าย 3 โมงเหมือนกันนะครับบ่าย 3:30ก็ นี่ถ้วยนี้ เต็มถ้วยเหมือนกันนะครับ เต็มถ้วยเหมือนกัน ก็ ถือได้ว่าก็ เข้าสู่สภาวะ เกือบปกติเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิด กรีดเวลาปกตินั้นต้นนี้เนี่ย ต้นใหญ่แล้วก็หน้าต่ำนะครับก็จะได้ประมาณ ถ้วยใหญ่นะครับถ้วย 1,500 ซีซีนี้ของบ่าวโรจ 2 มีดเต็มนะครับต้นนี้นะต้นใหญ่นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นเวลาบ่าย3อากาศอุ่นๆนะครับ ก็จะออกไม่ได้เท่า เวลาปกตินะครับ ก็คือพูดง่ายว่าลดลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ คือถ้าปกติถ้วยเล็กเนี่ยอันนี้ถ้วย 1,000 ซีซีนะครับ ถ้าเวลาปกติ มีดละถ้วยนะฮะต้นนี้นะไม่ใช่ทั้งสวนนะฟังดีๆนะครับต้นเดียวนะครับต้นนี้ มีดละถ้วยถ้าเวลาปกตินะครับ แต่นี่ก็เกือบเต็มถ้วย ไม่ใช่สิเพราะว่าเพิ่งย้ายถ้วย ก็เกือบมีดละถ้วยเพราะว่าเพิ่งย้ายถ้วย เอาถ้วยใหญ่ไปไว้ต้นโน้นนะครับ เอาถ้วยเล็กมาไว้ต้นนี้ จริงๆก็ มีดละถ้วยเล็กนะครับแต่ว่าครึ่งถ้วยใหญ่นะครับ2มีดถ้วยใหญ่เต็มนะครับ ก็ถือว่า ลดลงนิดหน่อยครับไม่ได้เยอะนะครับถึงเวลาจะเปลี่ยนไปนะครับ